สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วง หรือว่ามณฑลกวางสีจ้วงนะครับ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของผมอยู่ภาคใต้ของจีนติดกับเวียดนามด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับที่ผมอยู่เรียกว่าเมืองเหลียวโจวนะครับผม แต่เราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ จากที่นี่เข้าไปตัวเมืองนะครับ ก็ห่างกัน หกสิบ กิโล ใช้เวลาในการเดินทางก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เมื่อเช้าเราก็มาจากตัวเมืองนะครับ มาถึงที่นี่ กว่าที่จะมาถึงนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ พาทุกคนไปเที่ยวชมหมู่บ้านของคนจีนที่อยู่บ้านนอกนะครับผม แล้วก็หมู่บ้านที่วันนี้เราจะพาไปดูนะครับ เรียกว่าหมู่บ้านทานเถานะครับผม เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ทั้งหมู่บ้านนะครับ มีประชากรก็ไม่เกินสามร้อยคนนะครับผม แล้วก็หมู่บ้านนี้มีอะไรพิเศษบ้าง จะบอกเลยนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของชนเผ่ามู่เหล่าจูนะครับ เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ ก็สำหรับมู่เหล่าจูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนมันน้อยมากเลยอ่ะ ก็ประชากรของชนเผ่ามู่เหล่าจูนะ ทั้งประเทศจีนมีแค่ไม่เกินสามล้านคนน่ะ น้อยมากเลยนะครับ ส่วนมากก็พักอาศัยอยู่ในมณฑลกวางสีจ้วงนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาทุกคนเข้าไปชมหมู่บ้านของชนเผ่ามู่เหล่าจู แล้วก็ไปดูกันว่าในหมู่บ้านนี้อ่ะ เอ่อ มันแตกต่างกับหมู่บ้านทั่วไปของจีนอย่างไร แล้วก็ เอ่อ ในหมู่บ้านนี้มีอะไรให้เราดูบ้าง คนในหมู่บ้านนี้ เวลานี้เขาทำอะไรกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านกัน นี่มีรถขับผ่านนะครับ รถสามล้อ ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม ไม่มีประตูใหญ่ทางเข้าหมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านที่เราเคยพาทุกคนไปดูนะครับผม เพราะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ถามว่าเจริญไหม เดี๋ยวเข้าไปดูถึงรู้นะครับผม ย้อนแสงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เวลานี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับผม บ่ายสามโมง อันนี้คือบ้านหลังแรกที่เราเข้ามาในหมู่บ้านนี้ อุ้ย ใจเย็นนะ ก็หมู่บ้านนี้ก็ดูดีนะครับผม สร้างบ้านนี้ดูดี เหมือนเขาสร้างก็ได้ปูกระเบื้องอะไรดูดีมากแล้วครับ แต่หมามันดุหน่อยเห่า <laughs> นี่ขวามือตรงนี้นะครับ เป็นกล้วยนะครับผม กล้วย แต่ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ส่วนมากคนจีนก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นกล้วยพันธุ์อะไร ส่วนตรงนี้นะครับ ต้นเหลียวนะครับผม เหลียวสู้ ก็ทางเข้าในหมู่บ้านนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ มันไม่เหมือนแบบแต่ก่อนอะทางโลกรังอะก็ทำดีแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ ตอนกลางคืนมีไฟด้วย เนี่ยกำลังเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ เออหมู่บ้านนี้ดูก็เงียบนิดนึงนะครับ บ้านหลังแรกไม่ค่อยใหญ่มากนะ นี่ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ธงชาติไทยเห็นไหมครับ ตรงนี้จริงๆอ่ะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโรงสีข้าวนะครับรับซื้อข้าว ในหมู่บ้านนี้เอาไปขายนะครับผม เจ้าใหญ่ เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปหน่อยนึงนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับมีบ้านเก่าแก่ด้วยนะครับ ที่สร้างไว้ได้ประมาณ เกินเกินหนึ่งร้อยปีอ่ะเป็นบ้านเก่าแก่ ผมถึงพาทุกคนมาดูนะครับ ส่วนที่เราเห็นนะครับเป็นบ้านที่สร้างใหม่ทีหลังนะครับ เราไปทางนี้นะครับผม ข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ ถามว่าสะอาดไหมก็โอเคอยู่นะครับ ขยะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังมีอยู่ เวลานี้ อุณหภูมินะครับประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศานะครับ ก็ไม่ได้ร้อนมาก นี่ป้านี้นะครับประดูก็ ทำได้ดีมากเลยนะครับผมข้างบนนะครับ ของประดูก็มีพวกกี่เลนมีมังกรด้วยนะครับตกแต่งได้ดูหรู นิดนึง ส่วนอันนี้ก็เป็น รถเกษตรนะครับรถไถนา แบบมินิอ่ะ ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่มีแล้ว ตามทั่วไปนะครับ ก็ บ้านของคนจีนที่อยู่ชนบทก็ประมาณนี้แหละครับ ทั่วไปนะไม่แตกต่างกันเลย ส่วนตรงนี้นะครับเป็น รถสามล้อนะครับ คนแก่ชอบใช้ เนี่ยเข้ามาตั้ง นานนะครับ เพิ่งเห็นมี คนขี่ รถผ่าน เป็นจักรยานไฟฟ้าด้วยนะครับ ไม่รู้จักนะครับผม เนี่ยข้างหน้าหน้าบ้านนะครับตากข้าวด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่เพิ่งเกี่ยวมานะครับผมให้ทุกคนดูหน่อย มันเป็นข้าวพันธุ์อะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ปลูกรอบสองในปีนี้นะครับเพิ่งเกี่ยวข้าว เมื่อกี้อ่ะปะเวลาเราเข้ามานะครับเราก็เห็นโรงสีข้าวแล้วใช่ไหมก็แสดงว่า เอ่อรายได้ส่วนหนึ่งของคนในหมู่บ้านนี้ก็มาจากการปลูกข้าวนะครับ เอาไปขาย มีหมา อยู่ชั้นสองดีนะไม่เห่า น่ารักมาก เนี่ยส่วนมากก็ตากข้าวอยู่ในหน้าบ้านนะครับ บางทีเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ชอบเอา สร้างบ้านเวลาไม่ชอบใช้หลังคา เอ่อสังกะสีหรือว่ากระเบื้องก็ได้แต่จริงๆอ่ะเวลาส่วนมากตามชนบทบ้านนอกนะก็ทำไร่ทำนากันเวลาได้ข้าวหรือว่าข้าวโพดมาแล้ว สามารถตากข้าวตรงดาดฟ้าได้นะครับก็เลยไม่นิยมใช้หลังคาเหมือนแต่ก่อนนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นกระเบื้องแบบนี้นะครับไม่นิยมใช้แล้ว ส่วนมากก็เป็นลานนะครับดาดฟ้า เอาไว้ตากของได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เวลานานแล้วมันจะรั่วนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นบ้าน บ้านก็เก่าแล้วไม่มีคนพักอาศัยอยู่แล้วนะครับผม คนในบ้านนี้น่าจะย้ายไปที่อื่นนะ ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นบ้าน บ้านใหม่ที่สร้างได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่คนในหมู่บ้านนี้นะครับ ขี่รถสามล้อไฟฟ้านะครับน่าจะไปที่นานะครับ <laughs> เนี่ย ที่ที่ที่田里面吗？
啊？
去田里面啊？
哦。
อ๋อ นี่เขาก็น่าจะไป เก็บข้าวมั้ง เขาเรียกว่าไปเก็บข้าวไหมเพราะว่าเอาข้าวไปตากข้างหน้านะ นี่บรรยากาศในหมู่บ้านนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้เป็น บ้านที่ เก่ามากแล้วมันพังทลายหมดแล้วนะครับ อย่างที่ คลิปก่อนนะครับพาทุกคนไปดูอ่ะ เขาก็ใช้พวก ดินมาอัดเป็นก้อนนะครับมาเป็นอิฐแต่ไม่ได้เหมือนไม่ได้เผานะครับมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะตรงนี้ก็แบบ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยนะครับ คนที่เคยพักอยู่ที่นี่อ่ะ เขาอาจจะไปที่อื่นแล้วแล้วที่ดินล่ะเขาไม่ขายเราหรือว่ายังไงก็จริงๆอ่ะ สำหรับคนจีนที่อยู่ชนบทบ้านนอกนะเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องที่ดินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ไม่ค่อยมีคนมาซื้อที่นี่หรอกที่ดินมันเยอะแยะเลย เข้ามาซื้อตรงนี้เอาไปทำอะไรห่างจากตัวเมืองก็ไกลมากส่วนมากทุกคนเขาก็มีที่ดินกันหมดแล้ว ตรงนี้นะครับเป็นรถสามล้อนะครับ สูบเดียว ใช้ดีเซลนะครับผม เวลาไปขนของ แบบไม่หนักมาก ก็ใช้รถแบบนี้นะแต่ก่อนก็ใช้เขาเรียกว่ารถเกวียนใช่ไหมที่เอาควายไปลากอ่ะ ตรงนี้นะครับก็ตากพริกนะครับผม ตากพริกแห้ง อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากมีแต่คนที่อายุเยอะแล้วอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ปลูกข้าวปลูกอ้อย อะไรต่างๆนะครับ นี่เป็นอาชีพหลักเลยนะครับผม แต่ถามว่าถ้าเป็นงานไม่ค่อยมี นี่ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ เก็บข้าวได้แล้วถนนนะครับ เอาไว้ตากข้าว เหมือนที่ไทยไหมครับ <laughs> น่าสนใจ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็นบ้านเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศบ้านเก่าแก่กันนะครับ ส่วนมากก็สร้างไว้เกือบ เกือบร้อยปีแล้วนะครับผม นี่ให้ทุกคนดูหน่อย มันคลาสสิกมากเลย เดี๋ยวเราไป ประตูนี้นะครับ นี่อันนี้มันเป็นบ้านเก่าประตูใหญ่นะครับ ก็จริงๆอ่ะคนแต่ก่อนคนที่พักอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ เขาก็แบบสร้างบ้านอยู่ติดกันเลยนะครับ ติดกันหนึ่ง เวลามี แบบมีโจรเข้ามาปล้นของอะไรต่างๆ เราสามารถช่วยเหลือกันได้ เพราะว่าที่นี่มันติดภูเขาเนาะ ก็ส่วนมาก คนที่พักอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ นามสกุล แซ่เดียวกันหมดนะครับ ส่วนหมู่บ้านนี้นามสกุลเหลียงนะครับ เนี่ย ทางกอยใช่ ข้างบนนะครับ มีภาษาจีนด้วยนะครับ ดูแบบเก่าแก่มาก ตกแต่งด้วย ป้ายนี้นะครับ ดูเวลาแล้วว่าประมาณสมัยราชวงศ์ชิงช่วงปลายนะครับ ที่เขาสร้างประตูนี้ ข้างบนนะครับ มีพวกลายเป็นภาพวาดต้นสนนก กวางอะไรต่างๆนะครับ คลาสสิกมากเลยนะครับ แต่ข้างบนก็มีซ่อมแซมบูรณะบ้างแล้ว นี่ ตรงประตูนะครับ เอาก้อนหินใหญ่มา ทำนะครับ แข็งแรงมาก ยาวเลยนะ ประมาณเกือบสามเมตรนะครับผม ข้างบนก็เป็นก้อนหินเหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นที่นั่งด้วยนะครับ ส่วนมากอ่ะ คนแก่แล้วคนในหมู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ เวลามานั่งคุยกันตรงนี้นะครับผม เย็นๆนะครับผม สบายสบาย เนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านเก่าแล้วนะครับผม บ้านเก่าเป็นบ้านของคนสมัยก่อนนะครับ ที่เขาพักอยู่ในบ้านแบบนี้กัน นี่ที่ให้ดูนะครับ ส่วนมากคนที่นี่นะครับ เขาก็จะใช้ ดินมาอัดเป็นก้อนนะครับ เป็นอิฐสร้างบ้านกัน <coughs> แต่ไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะ แต่ก็อยู่ได้นานนะ เกือบหนึ่งร้อยกว่าปีเลยนะครับ สุดยอดอะ แต่มันก็แตกร้าวบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ นี่ครับ คนน้อยมากเลยอ่ะส่วนมากเป็นคนแก่นะครับ บางคนทุกคนไม่ต้อง บางทีทุกคนไม่ต้องแบบตกใจนะเวลาเขาเห็นหน้ากันไม่ทักทายกันหรอเพราะว่าเรามาจากที่อื่นนะครับสำหรับ คนที่นี่นะเราเป็นคนหน้าแปลกไม่รู้จักกันนะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยทักทายกัน แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็อาจจะคนรุ่นเก่าเขาพูดภาษาจีนกลางไม่ได้นะครับพูดได้แต่ภาษาบ้านภาษาท้องถิ่นนะครับ ก็เลย ไม่ได้แบบ เปิดกว้างเหมือนคนไทยนะครับผมคนจีนก็ถ้าไม่รู้จักกันก็ส่วนมากไม่ค่อยทักทายกันนะยกเว้นมีคนทักทายก่อนเขาแต่ว่าสำหรับคนรุ่นเก่านะเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่นะครับไม่มีคนพักอาศัยอยู่ข้างในแล้วแต่ส่วนมากข้างบนนะครับก็มีภาพวาดด้วยนะครับ มีไผ่ต้นไผ่แล้วก็ต้นสน ดอกไม้อะไรต่างๆนกอะไรต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น เนี่ยไฟเข้าทุกบ้านแล้วนะครับแต่ก่อนไม่มีไฟเลยนะ หน้าต่างก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยทำไมเขา ทำหน้าต่างไม่ค่อยใหญ่ ส่วนมากอ่ะหน้าต่างแบบนี้นะครับสำหรับคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าใหญ่แล้วนะครับมันมีเล็กกว่านี้อีก เพราะว่าหน้าหนาวอ่ะลมหนาวมันจะเข้าไปในห้องนะครับหนาวมากเลยเรานอนไม่หลับนะครับไม่เหมือนทุกวันนี้มีแอร์ ช่วยเราได้นะครับ สมัยก่อนคือไม่มีนะครับผม ก็เลยหน้าต่างก็ไม่ได้เปิดใหญ่มาก นี่ข้างบนอันนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับส่วนมากก็บ้านก็ติดกันเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สามบ้านติดกันส่วนมากคือเป็นญาติพี่น้องกันหมดนะครับนามสกุลเหลียงนะครับในหมู่บ้านนี้ บางคนอาจจะชอบมาถามว่า เอ่อ ของเราก็นามสกุลเฉินนะครับช่วยแนะนำหน่อยว่า หมู่บ้านนี้อยู่ตรงไหนของจีนจริงๆอ่ะนามสกุลเดียวกันนะครับ มันมีหลายหมู่บ้านเลยนะคือกระจายไปอยู่ทั่วจีนหมดเราไม่รู้หรอกว่าหมู่บ้านเอ่อคนนามสกุลนี้เขาจะพักอยู่ในหมู่บ้านไหนมันเช็คยากมาก นะครับก็กระจายไปหมดอยู่ทุกที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่นะครับผม นี่ข้างในนะครับดูออกเลย มันก็ไม่มีคนพักอาศัยอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้นะครับ ตู้ตับเพลิงนะครับทำไมเขาต้องมีตู้ตับเพลิงอยู่ตรงนี้ เพราะว่าที่นี่ รัฐบาลจีนก็ได้มา ลงทุนอนุรักษ์ไว้ อยากให้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะครับผม ก็เขาก็ไม่อยากให้แบบ ทำลายไปให้มันอยู่แบบนี้นะครับ มันไม่เหมือนที่อื่นนะฮะถ้าที่อื่นมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานหน่อย มีเรื่องเล่าหน่อยหรือว่ามีคนที่ดังมีชื่อเสียงหน่อย เขาอาจจะ ทำได้ดีกว่านี้ แต่ที่นี่อ่ะก็เป็นแค่หมู่บ้านทั่วไปนะครับผม หมู่บ้านแบบเก่าแก่ทั่วไป ก็ไม่ได้แบบ ทำแบบดีมาก ส่วนตรงนี้นะครับ เอาไว้ปลูกผักนะครับผม ให้ทุกคนดูหน่อย คือถ้าเรามาเที่ยวจีนนะครับ ตามชนบทบ้านนอก หรือว่าในเมืองก็ได้ ตรงไหนที่มันเป็นที่ว่างเปล่า ปล่อยให้มันว่างไม่ได้นะครับ ต้องปลูกอะไรสักอย่างด้วย ปลูกข้าว รอสักเดือนหนึ่งได้กินสักมื้อหนึ่งก็ยังดีนะครับ ก็คนจีนก็ใช้แบบ ให้คุ้มนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัดนะครับ ยิ่งประชากร เยอะด้วยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้พื้นที่แบบประหยัด อันไหนที่มันปลูกอะไรได้นิดๆหน่อยๆก็ปลูกนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นผักกวางตุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่นะครับ ไม่มีคนพักอาศัยอยู่ข้างในแล้ว เก่ามากเลย มีมีไฟเข้าถึงนะ แต่ไม่มีใครพักอาศัยอยู่ที่นี่แล้ว ถ้ามีตังก็ไปสร้างบ้านอยู่ ที่อื่นนะครับ อย่างเช่นข้างหลังนะครับ สร้างเป็นบ้านใหม่ก็ได้ หรือว่าเป็นคนจีน แบบ รุ่นใหม่เข้าไปทำงานในเมืองนะครับ มีตังก็ซื้อคอนโดในเมืองนะครับ ไม่ค่อยกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในชนบทบ้านนอกแบบนี้แล้วนะครับ นี่ คลาสสิก นี่เก่าแก่มากนะครับ ให้ทุกคนดูอันนี้หน่อย เนี่ย คนสมัยก่อนนะครับ คนเจจะเอาลวดที่มันแข็งๆมา ทำนะครับผม แหย่เข้าไป แล้วก็ยกขึ้น โอเค เปิดอันนี้ได้ นะ ที่ไทยน่าจะมีเนาะ ใช่ไหม เห็นไหมครับ สมัยก่อนก็เป็นแบบนี้จริงๆ มาคลาสสิกนะ เก่าแก่มาก อันนี้สนิมขึ้นหมดแล้ว เรามาดูตรงนี้กันนะครับ กลางคืนไม่นะ ไม่กล้ามานะ กลัวมีผี อุ๊ย โอ้ ตกใจเห็นแมว อ่า ตรงนี้ก็เป็น จักรยานนะครับ จักรยานแบบ รูปทรงเก่านะครับ เรียกว่าอี้โฮหยงเจียวนะ แต่ก่อน ถ้ามีจักรยานปั่นถือว่าเป็นคนรวยนะครับ เมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ถ้ามีจักรยานสักคันหนึ่งแบบนี้นะ หาแฟนหาเมียง่ายมากเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ดูยังแบบ ก็ถ้าซ่อมแล้วมันน่าจะปั่นได้อีกนะครับ แต่มันสูงมากนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนสำหรับเด็กๆนะครับ บ้านใครมีจักรยานแบบนี้ ให้เราปั่นเราปั่นไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันสูงเราขึ้นไปไม่ได้หรอก ก็เป็น สำหรับเมื่อคนจีนเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ จักรยานเป็นคนที่แบบเป็นของที่แบบ มีคุณค่ามากเลยนะครับผม เหมือนรถยนต์ สำหรับคนทุกวันนี้ครับ มีรถยนต์จะเดินทางสะดวกดูดีอะไรประมาณนี้ ไม่ต่างกัน แค่ เอ่อยุคมันเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็ กำแพงข้างนอกนะได้ปู ได้ปูอีกชั้นหนึ่งนะครับ น่าจะเอาปูนมาปูนะครับผม ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางหมู่บ้านเขาก็ปลูกอ้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ ไร่อ้อยที่อยู่ตรงกลางหมู่บ้านคือ ตรงไหนปลูกได้ก็ปลูกหมดนะครับไม่ปล่อยให้มันว่างเปล่านะครับผมเอาง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าตรงนี้กันนะครับผม อันนี้เขาเอาไว้เลี้ยงเลี้ยงอะไร เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วครับ นี่ใช้ รถสามล้อนะครับแบบไฟฟ้ามาขนของ ใส่ถุงด้วยนะครับ คนใช้ชีวิตอยู่ในชนบทบ้านนอก <coughs> ก็แบบนี้แหละครับเรียบง่ายดี ตากข้าวแห้งแล้วเก็บไว้กินบ้างส่วนนั้นก็ เอาไว้ขายนะครับ ข้างหน้าก็ยังเป็นบ้านเก่าแก่นะครับผมส่วนมากก็ ปิดแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนมาดูตรงนี้หน่อย <coughs> ตัวนี้ที่ไทยเรียกว่าอะไรครับ เนี่ยตอนนี้แก่แล้วสามารถเอาไว้ทำเป็นแบบ แปรงล้างจานได้นะครับผม เรียกว่าปวกไหม ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ถ้ามัน ไม่ค่อยแก่มากอ่ะมันยังอ่อนอยู่เอาไปทำกับข้าวกินได้นะครับ อร่อยด้วยนะครับผมตอนเด็กๆเราได้กิน เยอะอยู่ กินบ่อย เนี่ย ข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็น สีข้าวนะครับ มีหมาน้อยด้วย น่ารักจัง ข้างหน้านะครับเขาน่าจะ เรียกว่าหาบน้ำไปกินใช่ไหม อันนี้ก็เป็นรถสามล้อนะครับผม รถสามล้อเอาไว้ขนของสูบเดียว เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าหน่อยนะนะพาทุกคนไปดูไร่นาหน่อย เนี่ยไปทางนี้นะครับ ส่วนมากบ้านก็ ประตูปิดนะครับผมส่วนมาก เนี่ยทางนี้น่าจะเป็นทางที่ไปไล่นะครับ มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ทางที่นี่ก็เริ่ม แคบแล้วนะครับ นี่บ้านเก่าไม่มีใครพักอาศัยอยู่แล้ว ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็นนานะครับผม ข้าวมันเหลืองแล้ว เกี่ยวได้แล้ว น่าจะต้องรออีกสองสามวันอะ ส่วนมากปลูกข้าวกันนะครับ มองไปไกลๆหน่อยเห็นไหมครับภูเขาสวยมากเลย กวางสีก็ ประมาณนี้แหละครับ ภูเขาเยอะ น้ำก็เยอะ ส่วนมากก็ทำไร่ทำนา ปลูกอ้อยกัน เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวให้ไป ดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็ ปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ที่ปลูกมันสำปะหลังอ่ะ ไม่ค่อยเห็นนะครับผม มีบ้าง ส่วนตรงนี้ก็น่าจะปลูกผักนะครับผม เหมือนแบบแปลงผัก ปลูกไว้กินนะครับผม ส่วนข้างหน้า ตรงนี้นะครับที่เราเห็นอ่ะเป็นอ้อยนะครับ พาไปดูอ้อยหน่อย ส่วนมากอ้อยที่จีนนะนะ คนจีนจะดูแลดีมาก คนในหมู่บ้านอ่ะ ถ้า คือปกติก็ดูแลอ้อยนะ เพราะว่า อ้อยก็เป็นรายได้หลัก ของคนในหมู่บ้านนะครับ นี่อันนี้เขามีอะไรนะ มีมันด้วยนะครับ มัน เนี่ย อร่อยอยู่นะ ตอนเด็กๆก็ชอบกินเหมือนกัน แต่ส่วนมากไม่ค่อยปลูกมันกันแล้ว ปลูกอ้อย ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับผม ส่วนมากที่อ้อยที่จีนดูแลดีมาก ถ้าเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยตอน มัน โตขึ้นแล้ว สูงขึ้นแล้วเราก็ต้องเอาแกะใบอ้อยออกนะครับใบอ้อยที่มันแห้งแล้วตายแล้วอ่ะ เราต้องแกะออกด้วยไม่ไม่งั้นก็เวลาตัดอ้อยอ่ะมันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับผมถ้าเราเอาใบอ้อยออกเวลาตัดอ้อยมันจะง่าย ส่วนมากไม่ใช้ เครื่องตัดอ้อยมาตัดอ้อยนะเพราะว่ามันหยิบรากอ้อยกลัวมันตาย ปีหน้าขึ้นมาไม่สวยนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้เป็นข้าวนะครับผม <coughs> ข้างหน้าเป็น นา เนี่ย โอ้โหสวยงามมากเลยนะบรรยากาศแบบนี้ ชอบมาก นึกถึงตอนเด็กๆนะครับ นี่ ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ ข้าวสวยงามมากแก้วได้แล้วนะครับ เนี่ยรวงข้าวสวยมากเลย แต่ถ้าเป็นข้าวพันธุ์อะไรถามผมผมไม่รู้จักนะครับ สวยงามมากอันนี้คือรอบสองของปีนี้นะครับ แต่เราไปดูข้างหน้าหน่อยข้างหน้านะครับ มี รถเกี่ยวข้าวทำงานอยู่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ แต่ก่อนนะครับไม่มีรถเกี่ยวข้าวนะครับเราต้องมา เอามีดมาเกี่ยวเองแล้วก็กลับไปก็ ใช้เครื่อง มาเอา เม็ดออกจาก ต้นข้าวอะครับ มันหลายขั้นตอนแต่ทุกวันนี้ใช้เครื่องจักรทำงานรถเกี่ยวข้าวทำงานนะครับ สะดวกมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าส่วนมากก็ เหมือนแบบ ให้เขามาช่วยเกี่ยวข้าวนะครับคิดเป็น ไร่ละ กี่หยวนกี่หยวนอะไรประมาณนี้ ในข้างหน้าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว <laughs> นี่ อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับหลายถุงเลย มาดูเขา เอาข้าวขึ้นรถหน่อย แต่ก่อนไม่มีรถสามล้อแบบนี้นะครับต้องใช้รถ รถแบบที่เขาเรียกว่ารถเกวียนไหมผมไม่แน่ใจอ่ะที่แบบเอาควายมาลากอ่ะเออ เนี่ย มันได้อยู่นะประมาณ เกือบยี่สิบถุงนะครับแต่เวลา ตากแห้งแล้วเหลือแค่ประมาณ น่าจะประมาณสิบห้านะ นี่ครับ นี่เขาก็ เกี่ยวข้าวกัน ถึงเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้ว อ่ากลิ่นนาข้าว มันหอมมากเลยนะครับทำให้เรานึกถึงตอนเรายังเด็กๆอยู่นะ รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนะครับเป็นยี่ห้อคูโบต้านะครับผม ที่จีนก็มีนะครับแต่ก็มีเครื่องเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวยี่ห้อ ของจีนด้วยนะครับผม วิวสวยมากนะครับทุกคน แล้วก็มีนา มีภูเขาด้วย โอเคนะครับผม วันนี้ก็พาทุกคนมาดู หมู่บ้านของ ชนเผ่า มู่เหล่านะครับแต่เมื่อกี้ที่เราผ่านมานะแผนการแต่ง ตัวของคนที่นี่ก็ไม่แตกต่างกับคนทั่วไปนะครับผม วิวสวย เน้นอีกที ทำให้เราคิดถึงบ้าน นี่แหละคนในหมู่บ้านนี้นะบางคนอาจจะไม่ค่อยไปที่ไหนเลยนะครับส่วนมาก การศึกษาน้อย รู้แต่ทำไร่ทำนาทำไร่ทำนามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ อ่า ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนดูอีกทีนะครับสวยงามมากเลยอะ น่ามาถ่ายรูปมาก เป็นไงบ้างครับทุกคนพาทุกคนมาดู หมู่บ้านเล็กๆในมณฑลกวางสีจ้วงแล้ว บรรยากาศเหมือนที่ไทยไหมครับ สวยงามไหมชอบแบบนี้ไหมครับ จริงๆอ่ะผมชอบมากนะเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็ ทำไร่ทำนามาก่อนนะครับผมก็กลับมาอีกทีได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ทำให้เรา นึกถึงอดีตนะครับผมสวยงามมากนี่แหละครับ ความหมายของชีวิตเราอยู่ที่นี่นะครับ โอเคนะครับฝากทุกคนติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ที่นี่ มณฑลกวางสีจ้วง ภาคใต้ของจีน สวยเว้ยสวยสวยสวยกับ <laughs>